วันนี้ผมจัดเอาใจสายกระบะนะครับเป็นกระบะที่ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับคือ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้ Z Prestige ขับเคลื่อน4ล้อปี 18 และปี 19
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แน่นอนนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับเนทออโต้เหมือนเดิมวันนี้ผมจัดเอาใจสายกระบะนะครับเป็นกระบะที่ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับคือ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ 3.0 นะครับเกียร์ออโต้ Z Prestige ขับเคลื่อน4ล้อปี 18 และปี 19 นะครับคันซ้ายมือไอ้คันซ้ายมือซ้ายมือฝั่งนี้ขวามือฝั่งนี้นี่มาดูคันนี้ก่อนงงละนี่คันนี้สีเทาปี 18 ปี 18 สีเทาเป็นแบบนี้นะครับกระจังเทากันชนเทาคิ้วฝากระโปรงเทาไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมแล้วก็ที่ครอบไฟตัดหมอกมีให้นะไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime ล้อแม็ก two-tone ดิสคู่หน้านะครับรัดด้วยยาง SUV แบบนี้นะครับด้านข้างก็จะมีโลโก้ V-Cross นะครับแล้วก็ภายในนี่ไปชมพร้อมกันเลยภายในเป็นไง เนียนกริปนะแผงประตูพวงมาลัย full multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์126 หน้าจอ navi นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับมีที่เข้าเกียร์ 2 High 4 High และ 4 Low เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปักคำว่า V-Cross นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับไมล์126 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนี่เป็นไง ด้านหลังเข้ามายังสวยรถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับป้ายแดงมือเดียวเบาะเนียนๆไม่ค่อยมีคนนั่งแบบนี้นะหลังคาเป็นสีดำหมดเลย นะครับแน่นอน V-Cross นะโลโก้ 4x4 ต้องมี sport bar ต้องมา Z Prestige ต้องอยู่กล้องมองหลังต้องครบ นะครับแบบนี้นะครับ Isuzu D-Max V-Cross 3.0 เกียร์ออโต้นะตัว Z Prestige นะครับ 4WD ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับส่วนคันถัดมาข้างๆกันนี่ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะสุดหล่อไม่แพ้กันนะครับด้านหน้ากันชนเหมือนกันนะครับสีเทาตัดกับสีตัวรถนะครับคิ้วฝากระโปรงกระจังกันชนนะครับคิ้วไฟตัดหมอกคิ้วไฟดวงหลักเป็นสีเทาหมด ล้อแม็กเป็น two-tone เหมือนกันแต่คันนี้รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับโลโก้ด้านข้าง V-Cross แล้วก็เพิ่ม signature ตัวสติ๊กเกอร์ความโหดเข้าไปนะครับ V-Cross นะครับบ่งบอกเลยนะรถสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้ด้านหลังอยู่ครบ 4x4 นะครับด้านท้ายกันชนอยู่ครบโลโก้ครบแบบนี้นะครับ Z Prestige นะได้สีขาวนะครับคันนี้ได้สีขาวนะ ใครสนใจนะครับอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์หรือลิงก์ไลน์แอดนะ location มีให้หมดเบาะสวยเบาะเดิมเบาะแท้เดิมโรงงานต้องแบบนี้ นะครับภายในดำหลังคาดำเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับภายในคอนโซลเดิมหมดนะครับปัก V-Cross เหมือนกัน สีขาวกับสีเทาไม่ต่างกันเลยนะครับความสวยความเนียนไม่แพ้กันคันนี้เลขไมล์125คันสีเทาเลขไมล์126เกียร์ออโต้เหมือนเดิมเข้าเกียร์ให้เหมือนเดิม Full High 4 High และ 4 Low นะครับวันนี้ผมมี2คัน มี2คันให้เลือกเลยสำหรับใครที่เป็น สาวก isuzu นะครับ D-Max 3.0 เกียร์ออโต้ Z Prestige V-Cross วันนี้ในคลิปนี้ผมจัดให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็มาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทออโต้สุวินทวงศ์60นะแล้วพบกันครับ